สวัสดีครับมาพบกับเต้ช่อง PT.B13 เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้ก็มาอยู่กับเกม Roblox นะครับใน map มันจะเป็นเหมือนทรง simulator มากกว่านะน้องๆเพราะว่าหลังจากที่เต้ดูแล้วอ่ะคือเหมือนเขาให้เราไปคุ้ยขยะ <laughs> ให้น้องๆคือเราจะไปเป็นคนเก็บขยะนะครับแล้วก็เอาขยะมาขายนะแล้วก็จะอัพกระเป๋าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะซื้อของอะไรประมาณเนี้ยครับน้องๆก็โอเคนะแล้วก็คือ หลักๆเลยอ่ะคือเขาจะให้เราเอากระเป๋านะมีซื้อกระเป๋านะครับหลักๆแล้วก็ เป็นอัปเกรดอะอัปเกรดเกี่ยวกับเราเก็บของอะไรประมาณเนี้ยครับคือเหมือน เร่งในการเก็บของเก็บขยะเจอของดีขึ้นของแพงขึ้นอะไรประมาณเนี้ยก็ที่ได้เห็นนะก็มีอยู่แค่2อันนะครับก็คือซื้อกระเป๋ากับอัปเกรดนะครับแต่ว่าเราก็จะวิ่งไปเอา ขยะนะไปคุ้ยขยะตามถังขยะนะครับแล้วก็มาขายนะครับตอนนี้เราก็มีกระเป๋านะครับกระเป๋าเต้นี่ก็คือเราจะต้องมาขายตรงนี้นะครับ เขาก็บอกว่าโอเคนะถ้าได้เงินมันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะก็จะเป็นทรง simulator แหละเนอะเพราะว่ามันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆแบบเนี้ย ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขากราฟิกเขาหรือไออะไร ทั้งหลายฉากอะไรจะเป็นยังไงนะแต่เต้รู้สึกว่าโอเคมากเลยนะคือเขาทำเป็นเหมือนเมืองเมืองหนึ่งปกตินะครับแล้วก็เราก็ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือขายนะครับ เห็นปะมันเปิดโลกใหม่ได้ด้วยนะไปหลายโลกได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูนะ อันนี้ไม่ใช่นะไอ้ขยะข้างล่างนี่มันเก็บไม่ได้นะครับน้องๆเนี่ยได้ยืนให้ดูแล้วนะ อันเนี้ยเห็นปะพวกขยะอะไรพวกนี้เก็บไม่ได้คือเราจะต้องเปิดถังขยะครับน้องๆนี่อันเอาไปโดนอีกแล้วโอ้ยนี่ถังขยะครับกดค้างไปนี่เราก็จะรื้อขยะ เก็บขยะกันนะแล้วก็จะมาสุ่มครับก็คือจะมี ของเห็นไหมหายากไม่หายากก็จะมี quest ทางขวามือนะครับน้องๆ quest ทางขวามือเขาก็จะบอกครับเก็บขยะปกตินะเก็บขยะธรรมดาขยะยากแล้วก็พวกแบบ อัปเกรดอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้เขาให้เราเก็บขยะอยู่นะครับก็คือหาขยะนะตามที่ quest อย่างเงี้ยก็คือเขาก็จะเหมือนเป็น up rank อ่ะน้องๆไอ้ตรงทางขวามือของเราเนี่ย ถ้าเราได้ครบ 100% เราก็จะเปลี่ยนอันดับเป็น rank ใหม่นะประมาณนี้น่าจะแบบ เป็นนักเก็บขยะ ยังดีเลยหรือเปล่า อ้าวอ๋อเก็บไม่ได้นะครับน้องๆกระเป๋าเต็ม 10/10 เลยนะดูจากข้างบนนะครับน้องๆ ก็มีเงินแจกนะ ไปดูซิ ไปถอยกระเป๋าสักใบหนึ่งแล้วกันให้มันเก็บได้ มากขึ้นกว่านี้หน่อยประมาณนี้ ได้มา760นะครับน้องๆและกระเป๋าของเราก็มีอยู่10ช่องมันไม่ใช่10ช่องอ่ะน้องๆคือ10น้ำหนักดีกว่าใช้คำว่าน้ำหนักดีกว่าน้ำหนักได้แค่10อันนี้ได้25นะครับน้องๆเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยบางทีขยะชิ้นหนึ่งอ่ะมันเก็บ เขาเรียกว่าอะไรมัน มัน4มันน้ำหนัก4น้ำหนัก5แล้วแต่เนาะนี่อันนี้เต้ก็ใช้ เพิ่มไปละกันนะ อันนี้ก็25น่าจะได้เยอะกว่าหน่อยครับเจอถังแรกเลยก็คุยกันต่อไป เต้บอกเลยนะว่าเมืองนี้สะอาดแน่นอนคนคุยขยะเต็มเมือง <laughs> ครับน้องๆวิ่งกันพล่านเลยเห็นปะ เอาช่วยกัน แวบ แน่เป็นไงอันนี้น้ำหนัก3นะครับน้องๆเห็นปะคือไออันแรกอะดินสออะไรพวกเนี้ยมันก็น้ำหนักไม่เท่าไหร่นะครับ นี่เราก็นี่ แวบน้ำหนัก1อ๋อพวก ธรรมดาพวกนี้จะน้ำหนักแค่1นะน้องๆแต่ถ้าพิเศษอะคือแบบไม่ได้ยากขึ้นใช้คำว่ายากนะ มันต้องพูดตรงๆมันเหมือนของมีค่ามากกว่านี่อย่างเงี้ยน้ำหนัก4เห็นไหม ของแบบมีมูลค่าประมาณเนี้ยเขาก็จะตีเป็นอีกเกรดหนึ่งประมาณนี้นะครับ เราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ หาของในถังขยะนะครับ quest หาของในถังขยะ10แล้วก็ธรรมดา5นะครับแล้วก็ อ๋อไออันล่างอะน้องๆเป็นขายของนะ ขายของก็คือเราไปขายขยะของเราเนี่ยแหละครับแต่มันน่าจะได้อยู่แล้ว7ชิ้นกระเป๋าละ25น่าจะได้อยู่แล้วครับเอา quest เสร็จไป1นะได้มา 10% เห็นปะ แล้วก็มี quest ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับน้องๆเก็บธรรมดาอีกแล้ว เราวิ่งไปขายก่อนนะ เผื่อจะได้ซื้ออะไรหรือเปล่า ถึง ไม่พอแน่นอน400เอาไปทำอะไร <laughs> 400เอาไปทำอะไรไม่ได้น้องๆเก็บเอาให้เต็มกระเป๋าเลยทีเดียวตอนแรกเต้คิดว่าจะได้อยู่นะ เมื่อกี้นี้ขาดด้วยนะครับ ได้อันนี้ ไม่ธรรมดาขยะที่ไม่ธรรมดาอ๋อ โอ้โหดูดิ คน เปิดขยะเยอะแยะเลยน้องๆเอ้ย ในขยะธรรมดานะครับ ไอ้ quest นี้เดี๋ยวเราไปส่งขยะก็ได้เพิ่มแล้วนะ ได้ขยะธรรมดาหรือไม่ธรรมดาธรรมดา2ละ ไปหาก่อน ก็เพลินดีนะน้องๆได้บอกเลยนะ เนี่ยเห็นไหม ชื่อแวบ หรือขยะหรือขยะ อันนี้3/5แล้ว เท่ากันเลย ก็คือธรรมดาและไม่ธรรมดา ป้าบ ไม่ธรรมดาครับเป็น4และอันบนขาดอีก1นะ เปิดถังขยะหน่อยจ้า ป้าบไอ้ข้างล่างตีตื้นมา4เท่ากันครับ นี่เอาไว้ถังเขียวถังเขียว ถังขยะสะอาดมาก โอ้โห อันนี้ต้องปีนขึ้นไปเลยน้องๆ ถังใหญ่อะ ไอ้ข้างล่างผ่านไปแล้ว มาเดี๋ยวต้องมี quest เด้งขึ้นมา 20% แล้วครับน้องๆให้อัปเกรดแล้วนะ เริ่มให้อัปเกรดแล้ว ครับโอเค อีกข้างบนก็ผ่านไปเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปขายขยะเราก็จะผ่านเหมือนกันนะ อันนี้เก็บขยะอะไรอะธรรมดาอีก5นะ EXP 10 ตอนนี้เราก็30แล้วนะ ได้ขายก่อนป้าบ เอาโอเคมันให้ไปอัพนะครับ เราก็ไปอัพตามตอนนี้40แล้วนะ ได้เงินมาฟรีละ อัพก่อน มาบอกให้อัพอะไรวะ อัพมีอัพ cooldown นะ แล้วก็อัพเกรดอะไรอะ การปล้นนะ จึ๊บ อัพอันนี้จะได้ขายของได้แพงๆหน่อย อ้าวเวรกรรม ได้ลืมอัปเกรด cooldown อ่ะน้องๆ ปะโถเอ้ย ต้องไปหาใหม่อีกนะ อ้าว โอ้โห มันมารยาทเนาะ วิ่งมาตัดหน้ากันเราอย่างนี้เลยเหรอฮะ ป้าบ ของเรามี quest อันนี้ด้วยนะ 5 ครั้งนะครับน้องๆ แล้วก็ขายของไปอีก10นะ ถ้าเราทำ3 quest นี้ผ่านเราจะได้ 80% 80% ก็ขาดอีก2 quest นะครับ ก็จะได้ เราจะลองดูซิว่ามันจะมีอะไรแปลกเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะ แต่ rank มันก็จะเปลี่ยนแน่นอนอะ ได้มั่นใจ โอ้โห ทีนี้อยากได้แบบธรรมดานะครับ ขยะแบบธรรมดาก็ได้แบบไม่ธรรมดาทุกทีนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกน้อง ยังไงเราก็ขายก็ได้เงินอยู่ดี ตอนนี้ก็นี่แบบธรรมดาครับ 2ละ วิ่ง โอ้ย ที่นี่ขยะล้นเมืองเลยนะ แต่เราก็มีคนเก็บเยอะดีครับ จึง โอ้โห ได้แต่แบบไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เนี่ย โอ้โห แล้วเวลาได้เดินนะ โดนจังเลยนะ ไป ผัดกันคุยนะน้องนะ ได้ขอคุยก่อน ธรรมดา โอ้โห หายากอีก เจอเคสโทรศัพท์หายากหนักกว่าเดิมอีกทีนี้ อ้าว เต้ก็เบอร์เนอะ มันจะอัพได้ไงตังค์มีอยู่46ติงตองไปแล้วเต้นะ เดี๋ยวก่อนขายก็นะ ป้าบ โอเค ได้แล้วครับ คูดาว คูเดือนเนี่ย ได้แล้ว ไปอัพคูดาวก่อน ป้าง โอเค ได้มาอีก10 EXP 6 เป็น 60% แล้วครับ quest ไหนผ่านได้ผ่านไปก่อนไง เพราะว่าเดี๋ยว เราเวลาเรามาคุยขยะ เผื่อเราจะได้แบบอะไรหายากอย่างงี้ใช่ป่ะ มันก็ได้ทีเดียวเลย เห็นป่ะ พูดไม่ทันขาดคำเลย ได้แต่หายากครับน้องๆเต้อะ ดวงดีเหลือเกินนะทีนี้นะ เดี๋ยวค่อยดูนะ เดี๋ยว quest ไอ้ธรรมดาผ่านแล้วต่อไปคงนี่ ธรรมดา 3ละ แต่ไอ้ quest ธรรมดาผ่านนะ แต่ถ้าหมายถึงว่าพอเราได้ยากนะเชื่อไหม เปิดได้แต่ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา ตู้น่ะ ไม่ธรรมดาเห็นไหม ไม่ธรรมดา โอ้ยหัวจะปวดนะครับน้อง เอาดูสิ ป้าบ ธรรมดาขาดอีกหนึ่ง ขาดอีกหนึ่ง เต้ก็ยังไม่กล้าจะไปไกลๆหน่อยนะน้องๆ กูเต้กลัวหลงครับ ว่าเดี๋ยว เราจะวิ่งกลับไปขายของยังไงอะไรดี อันนี้ก็หายากอีก เอาไม่ธรรมดาหรือไม่ธรรมดาอยู่ไหน ป้าบ โอเค ได้รับเงินด้วยนะ รับเงินมาเท่าไหร่ มันได้เพชรหรือเปล่า quest ใหม่อัปเกรด cooldown โอ้โห ให้ไปอัพอีกแล้ว เท่าไหร่ล่ะทีนี้ เนาะ เราคุยให้เต็ม 25 ก่อนไหม เราจะได้ไปส่งตรงนู้น จืบ แหม เห็นไหมทีเนี้ย ได้แต่ธรรมดาเลยน้องๆ พอ quest ธรรมดาแม่งหายไปแล้วอะ เห็นปะ ดูดิ เห็นปะ ได้แต่ธรรมดาแล้วตอนนี้นะ เดี๋ยวดูนะ ธรรมดาอีกดิ ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอเค ไปขายก่อนดีวะ ล้นละ ชึบ วิ่งก่อน จะพออัพหรือเปล่าเถอะ ได้มา600นะครับ ขอให้อัพ cooldown อีกเวลหนึ่งนะ เท่าไหร่ ขาดอีก quest เดียวเว้ยน้องๆ อีก quest เดียวเราจะอัพเลเวลแล้วนะ จะแวบ จะแวบ ไหนวะ อยู่ตรงไหน <laughs> เอางงไปหมดแล้วทีนี้ เราเป็นนักคุ้ยขยะ มันจะต้องมีฉายา นักคุ้ยขยะแน่เลยอะใช่ไหมแรงเนี่ย ธรรมดาก็มาแล้ว เขาบอกให้เราเก็บขยะที่ไม่ธรรมดา5นะครับ เดี๋ยวดูนะได้ธรรมดารัวๆเลยได้ว่านะ ไอ้ไม่ธรรมดานะไม่ค่อยจะได้นะ เดี๋ยวดู เผื่อประมาทไม่ได้นะ <laughs> ก็ยังได้อยู่นะ ภาพนี่ไงธรรมดา แล้วก็ดูครับ ธรรมดาเห็นไหม ธรรมดา <laughs> โอ้ย สุดยอดไปเลยนะครับน้องๆ อ่ะฮะ โอเค2ละ โอ้โห ดูยากจังเลยเนาะ ไอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยแค่5อันเองนะน้องๆครับ เอา ธรรมดาเห็นปะ ได้บอกแล้วว่าธรรมดา เฮ้ย แต่มันได้เพชรด้วยเว้ย ไอ้ดินสอเมื่อกี้มันได้เพชรมา2เม็ดนะน้องๆ มีคนทำเพชรร่วงได้ด้วยเหรอ ใช่ไหม ตึม โอ้ย ได้กระเป๋าว่ะ เฮ้ย โอ้ย ได้กระเป๋าเลยนะ กุชชี่เปล่าวะเนี่ย เอา คุยสิคุย 3 3แล้วอีก2เอง อ้าว อ๋อ อันนี้เต้วิ่งมาชนในนี่นะ ให้เปิดเมืองใหม่นะครับ ตั้ง10,000เนี่ย มันก็ต้องลองดูหรอก 4ละ คุย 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 โอ้โห เราก็รู้ว่าจะได้แล้วนะ นี่ก็กดโดนจังเลยครับ ไอ้ตรง teleport อะ แล้วคือเขาก็มาวางใกล้ๆตรงที่เราวิ่งพอดีอะ เจ๊ก็งงไปหมดแล้วเนี่ย หาทางขายของไม่เจอด้วยนะ เรื่องของเรื่อง <laughs> ที่วิ่งอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยฮะ เห็นไหมล่ะบอกแล้วไม่อยากไปไกลเกินเนี่ยเดี๋ยวหลงนะเนี่ย หลงอะดิ เอาละ นี่หาไม่เจอแล้ว บอกเลยหาไม่เจอ ไหนวะ ใช่ไหม เอาไม่ใช่อ่ะ นี่มันคือโรงพยาบาลอ่ะ เอาเต้คือตอนแรกมองไกลๆหรือว่าใช่ เอาแล้ว นี่แหละ เห็นไหม ไม่อยากจะวิ่งไปไกลขนาด หาไม่เจอเลยทีนี้ เอางงเลยทีนี้ อันนี้ไงเจอแล้ว โอ้โห หลงเลยซะ มีรถมารอซื้อขยะ <laughs> ดูที่อัพอะไรได้บ้างไหม อัพอะไรได้บ้าง นี่ไง อะไรอ่ะ เป็นมือใหม่แล้วนะครับ แรงนะครับน้องๆ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปอีกนะ อีก10 quest ประมาณนี้ โอ้ย quest ข้างล่างมันได้6 EXP เองอะ ไอ quest ข้างบนได้12เอาเพิ่มมาหน่อยหนึ่งนะ ที่ก็งงไปหมด โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ น้องๆก็มาคุยขยะกันมาเก็บของเก่าขายกันแล้วกันนะครับน้องๆ <laughs> ไปและคลิปนี้ก็นานพอสมควรเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เช้าๆเต้ก็พามาเก็บขยะก่อนนะ ให้โลกสวย โลกสวย โลกสะอาดนะครับน้องๆไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ